ปัญหา
อ่า
มึงจะอนุมึงจะให้ร้ายใส่ร้ายยังไงก็ตาม เราจะไม่รู้ตัวเองเลยว่าเราทำอะไร
ใช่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 
เพราะฉะนั้น สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลเนี่ยทำไมเขาจะไม่รู้จักเรา นั่นแหละ เมื่อเราตั้งใจทำแล้วอย่าอย่าไปคิดว่าเทวดาฟ้าดินเขาไม่รู้
อ๋อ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 โอเค
ไอ้ปุถุชนมันไม่รู้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่ใช่
ปุถุชนน่ะมึงฟังแต่บอกมันก็บอกปุถุชนมันหนาจึงชน ถ้ามันอริยชนมันไม่ชนกับใครง่ายๆหรอกมันเป็นอริยะ
อ๋ออ๋อ
ส่วนปุถุมันก็ต้องชนอยู่แล้ว <laughs> เพราะนั้นใครก็ตามมากล่าวร้ายให้ร้ายผู้ไม่ให้ร้ายเนี่ยย่อมได้รับภัยพิบัติภัยพิบัติถึงสิบเอ็ดประการ
เหรอ
เห็นไหมหนึ่งเสียทรัพย์ เป็นโรคนอนไม่หลับ
เจ็บป่วยอ่า
อ่าเจ็บป่วย เสียแล้วก็ ฝันร้าย
ร้ายอ่า
อ่า แล้วก็ เป็นบุคคลเขาเรียกว่าไม่บ้านเราเรียกว่ามีเครดิตทางสังคมอะนะเป็นผู้ล้มละลายทางด้านเครดิต
คุณธรรมก็ไม่เกิด
ไม่เกิดที่กูเกิดไม่ได้
ที่เกิดแล้วก็สลายหายไป
เสื่อมเสื่อมคือทำที่เคยเกิดก็ไม่เกิดทำที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมเพราะอะไรเพราะคุณไปให้ร้ายผู้ไม่ให้ร้ายคุณ
พังอีกอ่า อ๋อ
ประทุษร้ายผู้ไม่ประทุษร้ายคุณ
อ๋อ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 
เพราะฉะนั้นการที่ ทุกวันนี้ บางครั้งเราก็เข้าใจ แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้จะสงสาร คนถูกกระทำหรือสงสารผู้มากระทำ
อืม
เช่นไปจับพระดื่มเหล้าสึก
เออ
พระเจ้าปรับปาจิตตีนะ
ใช่ยังไม่ได้ปาราชิกเออ
แต่อ่ะยังไม่ปราชิกคุณใช้สิทธิ์อะไรไปจับเขาสึก
คุณเล่นเต็มที่เลยเออ
อ่ะคุณเล่นเต็มที่ถามว่าวิบากคุณอ่ะเลี้ยงได้ไหมทีนี้คุณน่ะ
ไม่ได้ละ
อ่ะคุณเมื่อคุณกล้าทำคุณก็ต้องกล้ารับสิ
เพราะหลังจากดื่ม หลังจากดื่มสุราอาจจะได้สติว่าต่อไปนี้ไม่เอาแล้วเป็นพระนิพพานดีกว่า
โอ้เพราะว่าคือ เราไปวัดแทนตัวเขาไม่ได้หรอกว่าที่เขาดื่มสุราทุกวันนี้เขามีวิบากอะไรมีผีตนไหนอยู่ในตัวเขา
ใช่ใช
เราจะไปสรุปว่าเอ้ยกินเขาอาจจะไม่ได้กินสักหยดก็ได้วิญญาณมันกินหมด
่ แต่ผีมันกินใช่ไหมเออ
อ่าผีมันกินแต่ตัวไอ้เมา
เออเออเออ
<laughs> แต่ผีมันไม่เมา
เออใช่ใช่ใช่
นี่แหละเพราะฉะนั้นเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ย
อย่าประมาท
มนุษย์ทุกวันนี้
เออ
ชอบเหมาเข่ง
โอเค
ใช่กูก็ยอมรับว่ากูเลว
เออ
แต่กูไม่เลวเท่ากับที่มึงคิด
เออ กูกำลังพัฒนาอยู่ใช่ไหม
<laughs> เอ้า กูพยายามนี่นะถ้ากูไม่อยู่อย่างนี้นะคิดว่ามึงจะคุยกับกูได้นานขนาดนี้เหรอ
เออ นี่กูอุตส่าห์มาขังตัวเองแล้วใช่ไหม
<laughs> ที่กู ที่กูยอมให้มึงพูดชัดๆอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่ากูยังอยู่ในการพัฒนาในขั้นที่
ขัดเกลา
<laughs> ถ้ากูฟิวขาดกูไม่รับประกันความปลอดภัยมึงนะเว้ย นี่แหละ คือมึงให้ร้ายกูนะมึงคิดว่ากำปั้นกูเขามัดไว้เหรอ
อืม
กูก็มีนิสัยชั่วพอสมควรอยู่มึงอย่ากระตุ้นมันมากนะ
แต่ตอนนี้กูกดไว้ก่อน
<laughs> กูพยายาม กูพยายามที่จะไม่ทำชั่วแต่ไม่ได้หมายความว่ากูเป็นคนดีนะ กูพยายามแค่ไม่ทำชั่วเฉยๆ
อืม
แต่โอกาสชั่วมันถึงที่สุดกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รับประกัน
ไม่รับประกันไม่ได้เพราะหมัดไม่ได้แจไว้เนาะ
ก็แสดงว่ายึดเอ่อก็เรียกว่าผ่านอุปสรรคและก็ผ่าน การลบรามามากมาย
โอ้ คือส่วนมากเนี่ย มันจะเกิดมาจากคนที่เราช่วยเมตตาเขานั่นแหละ
อ๋อ
ส่วนใหญ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
พอเขาไม่ได้ดังใจเขาก็ เขาก็หาเรื่องใส่ร้ายให้ร้ายเรา
อ๋อโกรธแค้นแล้วก็
มัน
ทำร้ายทำลายไม่ได้ดังใจ
มันเราก็รู้ว่า เป็นเรื่องมึงมึงให้ร้ายกูใส่ร้ายกูก็ดูแลตัวเองให้ได้กันแล้วกัน
อืม
เพราะเทวดาที่ดูแลกูอ่ะเขาจะยอมหรือเปล่าแต่กูไม่เคยคิดอาฆาตพวกมึงเลย
คือ เราอ่ะไม่ได้ว่าอะไรแต่บริวารน่ะไม่ไม่แน่ใจ
ใช่ ก็ ก็ เราไปด่าพ่อล่อแม่เขาอ่ะลูกเขาบางคนก็ยอมบางคนเขาไม่ยอมอ่ะ
ใช่
แล้วเราจะไปสรุปให้ลูกเขาทุกคนยอมได้ยังไงอย่างเช่นเพชรสุวรรณเขาก็ดูแลเราอยู่
อืม
อันนี้ก็ดูแลเราอยู่อย่างเงี้ยคุณไปมั่วได้ยังไงอย่างเช่น ผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมตอนแรกผมไปหัวเดียวกับเทียมรีบไม่มีใครเลยไม่
เหรอ